สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ ก็ เบนเพิ่งเลิกเรียน <laughs> เลิกเรียน ก็วันนี้ก็ใครเห็นปกคลิปก็จะรู้ว่าเบนมาทำคลิปอะไรทุกคน ก็ก่อนที่จะทำคลิปก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ก็ คลิปที่ว่าทำเคสไปครั้งนั้นน่ะ ก็ประมาณก็ขอบคุณทุกคนมากคือ 19,000 กว่าวิวแล้วอ่ะจะ 20,000 วิวแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วก็อันที่นี้อ่ะก็จะมีน้องๆที่คอมเมนต์มาถามว่า ตากกี่ชั่วโมง ใช้สีอะไรแล้วก็แบบใช้สีผสมอาหารไหมหรืออย่างเงี้ยคือแบบคอมเมนต์เยอะมากเลยทุกคนแบบไม่รู้จะตอบยังไงอะล่ะวันนี้เบนก็เลยจะมาทำคลิปอธิบาย แบบรายละเอียดให้ดูให้ฟังเลยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็จะวันนี้จะมาทำให้ดูด้วยนะทุกคนแล้วก็จะบอกจะพาไปซื้อสีเลยไปซื้ออันยาม่วงเลยว่าไปซื้อร้านยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็อัน ตอนนั้นเบนก็ลงอันคลิปทำอยู่นะอีกคลิปนึงแบบว่าทำด้วยสีผสมอาหารน่ะทุกคนได้ไปดูยังถ้ายังไม่ไปดูก็ไปดูนะนี่ เบนก็ได้ทำไปแล้วก็ปรากฏว่าคือไม่สำเร็จสีผสมอาหารก็ไม่สำเร็จนะทุกคน นั่นแหละแล้วก็วันนี้เบนก็เลยจะมาพาทุกคนมาทำใหม่แล้วก็ทำให้ดูแบบเห็นจะๆเลยว่า ทำยังไงก่อนที่จะไปดูวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เบนด้วย มาทุกคนเบนจะพาทุกคนไปซื้อยาม่วงเลยว่าเราไปซื้อร้านไหนที่ไหนไป ก็เอาละครับทุกคนตอนนี้เบนก็ได้มาถึงร้านที่เบนมาซื้อยาม่วงที่คราวที่แล้วเราก็มาซื้อร้านนี้นะคนเราก็จะไปซื้อกันเลย เอายาม่วงหน่อยครับ
ยาอะไรนะ
ยาม่วง ยาที่เป็นสีม่วงนะครับ
ยาขวดใช่ไหม ยา
ไหนแล้ว เท่าไหร่ครับ
10 บาทครับ
นี่ทุกคนเราได้มาแล้วยาม่วงก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่10 บาท ก็ราคาก็ไม่แพงนะก็10 บาทเอง ร้านค้าก็แบบนี้เลย ได้แล้วทุกคนนี่เรามาถึงแล้วนี่เราก็ได้ยาม่วงนี่ราคา10 บาทเบนก็ซื้อร้านค้าทั่วไปนะแต่บางร้านก็มีบางร้านก็มีแต่ไม่รู้ว่าบางร้านขาย10 บาทหรือ12 บาทแต่อันนี้เบนซื้อราคา10 บาทนะทุกคน ก็เบนคิดว่าอยู่ร้านเภสัชมันก็น่าจะมีมั้งน่าจะมีแบบเภสัชร้านขายยาทั่วไปอะไรประมาณเนี้ย ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปทำกันเลยทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม แบบ นี่อันนี้ก็ภาชนะที่ใส่น้ำแล้วก็สองนี่น้ำเบนจะใส่ประมาณครึ่งแค่นี้นะ เห็นไหม จะใส่ประมาณครึ่งแค่นี้ แล้วก็นี่คือเคสที่เบนจะนำมาจุ่มมาทำเป็นเปลี่ยนสีนะคนแล้วก็อันนี้ยาม่วงที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้แหละเห็นไหม แล้วก็ไม้ตะเกียบเพื่อเราจะคนอย่างเงี้ย เพื่อเราจะคนแบบไม่ให้มือมันเขียวอะไรประมาณเนี้ย มาทุกคนเรามาเริ่มทำกันเลยขั้นตอนแรกเบนก็จะใส่ยาม่วงเนี่ย เห็นไหม แกะยาม่วงลงไปถ้าเราต้องการเข้มมากหรือว่าตอนที่แล้วเราใส่เยอะเกินไปแล้วก็เสียดายเราใส่พอประมาณเนี่ยเบนจะใส่ครึ่งขวดนะแล้วแต่ทุกคนจะใส่เท่าไหร่เบนจะใส่ครึ่งขวด นี่เทลงไปเลย แค่นี้พอ นี่ จะประมาณนี้ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ได้สีเฮีย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็คน นี่คนให้สีมันผสมกันเลย เห็นไหม สีก็จะผสมกันอย่างนี้ แล้วว่าต่อไปเราก็เอานี้เลยเคสจุ่มลงไป จุ่มลงไปเลยนะนี่ แล้วเราก็แช่ไว้ มาดูใกล้ๆนี่ทุกคน เบนก็ได้เอาไปแช่แล้ว นี่ มันยังไม่เขียวอ่ะมันยังไม่เขียวพอเราจะใส่เพิ่มอีกนี่ทุกคนเบนก็จะใส่ยาลงไปอีก เบนคิดว่าต้องใส่หมดเลยอ่ะใส่หมดเลย นี่ใส่ให้หมดเลยให้มันเป็นดำๆอย่างนี้เลย ใช่นี่แล้วเราก็ คน นี่ทุกคนมันเริ่มกินละ แล้วก็จะแช่ไว้ เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราแช่น้องไว้นะทุกคนเบนก็จะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามมาแบบเยอะมากอันนี้เป็นเจ้าคำถามที่มันซ้ำกันแล้วก็คำถามที่มีคนถามเยอะนี่เบนก็ได้จดใส่อันนี้มาเลย คำถามแรก แช่กี่ชั่วโมงเบนแช่ไว้30นาทีนะทุกคนคือแบบ ก็แช่ไว้ประมาณ30นาทีแล้วเราก็แบบนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สีที่เทใส่เยอะไหมของเบนคือนี่ ขวดนี้เบนเทหมดเลยทุกคน มันอาจจะเลอะๆมือหน่อยนะ แล้วก็เทให้หมด เบนเทหมดเลยนะทุกคนเบนติดมือละ คำถามต่อไป ยาม่วงย้อมผม จะบอกว่า มีน้องคนนึงเขามาคอมเมนต์บอกเว้นว่า ยาม่วงน่ะ ถ้าเราทำแล้วอ่ะ เราอย่าเททิ้งนะทุกคน คือเสียดาย เราสามารถเอามาย้อมผมได้ <laughs> ย้อมวะสั้น เราสามารถเอามาย้อมผมได้นี่เห็นไหม แบบผมแบบเบนเนี่ย นี่เขาเบนก็จะเอาไปย้อมผมนะทุกคน เบนเสียดายอ่ะ ทุกคนก็คือ10บาท 10 บาท แล้วเราก็ทำได้หลายอย่างอ่ะนะ แล้วก็ทำย้อมเคส แล้วก็ นี่ แล้วก็มาย้อมผมได้ด้วย เผื่อเผลอเอ้ย ถ้าเราเอาเสื้อนักเรียนไป ย้อมมันจะเป็นยังไงวะ มันจะน่าใส่ไหมอ่ะ ช่างมันเถอะ คำถามต่อไป ทำเลอะ ทำแล้วติดมือ ติด ของเบนก็ติดเนี่ย ติดเหมือนกัน ติดทุกคนเลยถ้าทำนะ แล้วก็ล้างออก เป็น ใช้สไลด์มา ใช่ เป็นใช้สไลด์ <laughs> ติด แบบ มันบอกบ่ขนาดไปทุกคน เป็นไดบุ ใช้สไลด์ ใช้สไลด์ล้าง แล้วก็สบู่ก็ได้ แล้ว แต่มันออกไม่ค่อยหมด แต่ว่าสีมันจะจางลงนะทุกคน ต้องใช้สีอะไรคะ ต้องใช้สีอะไร ก็ยาม่วงอ่ะ มันมีแต่สีม่วงนะ เบนคิด ทั้งที่ เท่าที่เบนเห็นนะ <laughs> เท่าที่เบนเห็นมันมีแต่สีม่วงนะทุกคน ไม่ แน่ใจว่ามันมีสีอื่นไหม มันน่าจะมีไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มันก็คือยาม่วง มันก็มีสีม่วงนะเนอะ แล้วก็ ใช้สีผสมอาหารได้ไหม คืออันนี้คำถาม ก็เยอะอยู่พอสมควรนะ แบบ เบนก็เคยทำคลิปหนึ่ง คลิปที่ตอนต้นคลิปแหละ เบนทำคลิปไปแล้วว่ามันไม่กินนะทุกคน มันแบบ มันไม่กัดอ่ะ มันไม่กัดนะ แล้วมันจะเลอะโทรศัพท์ไหมคะ คือน้อง จะบอกว่า มันอยู่ที่เราตากแดดด้วยนะ ถ้าเราทำให้มันแห้งอ่ะ มันจะไม่เลอะ ของเบนใช้มามันก็ไม่เลอะนะ เบนตากประมาณ3ชั่วโมง คือแบบแดดแรงมากทุกคน ตอนนั้นน่ะ เบนตากไว้3ชั่วโมงเลยอ่ะ ก็ตากไว้3ชั่วโมง แล้วเราก็มาพักไว้ประมาณ เบน ไม่รู้อ่ะ ตอนนั้นเบนยังไม่ใช้นะ แล้วก็เบนเอามาวางไว้เฉยๆประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ วางไว้เฉยๆอาทิตย์หนึ่ง แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ เราก็ใช้เคสอื่น แล้วพอเรากลับมาใช้ มันไม่ติดเลยนะทุกคน คือแบบสีมันแห้งไปเลยอ่ะ แบบ ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่งเบนจะเอาโทรศัพท์มาให้ดูเลย คือแบบสีไม่ติดเลยอ่ะ ซื้อน้ำยาที่ไหน อันนี้ก็คือคำถามก็เยอะอยู่เหมือนกัน เบนซื้อน้ำยาที่ร้านเหมือนที่เบนเอาที่เบนบอกที่เบนพาทุกคนไปซื้อเลยนั่นแหละ ร้านที่เบนซื้อน้ำยา ก็ตามจริงก็ร้านน่าจะมีแบบพวกร้านเภสัชต่างๆ ก็น่าจะมีร้านขายยาอะไรประมาณเนี้ย เบนก็คิดว่ามันน่าจะมีนะทุกคน ทุกคนว่ามันน่าจะมีไหม ก็ ใครอยากทำก็ลองไปหาทำดู ก็ลองไปหาซื้อดูเผื่อมันมี คำถามต่อไป มันจะซึมเข้าโทรศัพท์ไหม อันนี้มันจะไม่ซึมนะทุกคน เพราะว่ามันแห้งแล้ว มันแห้งมันจะไม่ซึมเข้าไป ที่ซึมแบบ ถ้าซึมแล้วก็แบบเอาออกมาจากน้ำแล้วใส่อย่างเงี้ย ซึมแน่นอน คือ แต่ที่มันไม่ซึมเนี่ย เพราะว่ามันแห้งแล้ว มันผ่านการตาก การแบบ อะไรมากมายกระบวนการของมันนั่นแหละ คือมันแห้งแล้ว แล้วมันก็จะไม่ซึมเข้าโทรศัพท์นะทุกคน พี่ซื้อเท่าไหร่ ซื้อ 10 บาทนะทุกคน เบนไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาขายยังไง ขายบางร้านก็จะขาย 12 บางร้านก็ขาย 20 ไม่รู้ว่ามันมี 20 ไหม แต่ มันน่าจะมีขวดใหญ่ไหมทุกคน เบนไม่เคยเห็น แต่ เบนเห็นแต่ขวดเล็กนะ บางร้านก็จะขาย 12 13 14 15 บ้าง ก็แล้วแต่เขา แล้วก็ คำถามต่อไป แล้วมันโดนน้ำ มันจะออกไหม มันก็ไม่ออกเหมือนกันนะทุกคน คือมันโดนน้ำ อันนี้เบนก็ไปแช่น้ำแล้วนะ มันไม่ออกนะ เพราะว่ามันแห้งแล้วไง มันแห้งแล้วมันกัด มันติดโทรศัพท์ เอ้ย มันติดเคสแล้วมันก็ไม่ออกนะทุกคน แล้วก็ตากแดดกี่ชั่วโมง คือเบนตากแดดไว้ 3 ชั่วโมงนะทุกคน ตากแดดไว้ 3 ชั่วโมง คือตอนนั้นแดดจัด แดดแรงมาก เพราะว่าตอนนั้น คือแบบแดดประมาณ 40 องศาไหมอ่ะ ที่อุดรอ่ะ คือแดดแรงแรงมาก แล้วก็เคสแข็งทำได้ไหม ทำได้นะทุกคน ถ้าเป็นเคสใส ถ้าเป็นเคสใสคือทำได้หมดเลย ไม่ว่าจะแข็งจะอ่อนจะนิ่มคือทำได้หมดเลย แล้วก็สีส้มได้ไหม อะไรวะ สีส้มได้ไหม ไม่รู้ว่าเบนไม่เคยเห็นยาม่วงเป็นสีส้มนะทุกคน ก็เคยเห็นแต่เป็นสีส้ม เอ้ย สีม่วง เออ น่าจะไม่มี ถ้าเราไม่ผสมเอง มันผสมได้ไหมอะ ไม่รู้ โดนความร้อนมันจะติดโทรศัพท์ไหมครับ Q&A ตอบด้วย โดนความร้อนมันจะ ติดโทรศัพท์ไหมหรอเบน ไม่แน่ใจอ่ะ เราจะเล่นโทรศัพท์ร้อนขนาดนั้น หรือว่าเราจะเอาโทรศัพท์เราไปตากแดด คือมันมี2ปัจจัย 1 เราเอาโทรศัพท์เราไปตากแดด ใครจะบ้าเอาโทรศัพท์ไปตากแดดกูงึดไหล หรือว่าเล่นโทรศัพท์จนร้อนเหรอ อันนี้เบนก็เคยใช้เล่นโทรศัพท์จนร้อน แต่มันก็ยังไม่ติดนะทุกคน สีมันก็ยังไม่ติด ไม่ติด เอาล่ะทุกคนก็คำถามที่น้องๆ อุ๊ยน่าเกลียดก็คำ <laughs> ถามที่น้องๆถามมาเบนก็ได้ตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คงจะไม่สงสัยอีกนะว่าทำยังไงอย่างเงี้ยก็คือเบนตอบไปหมดแล้ว ก็เบนตอบไปหมดแล้วจริงๆอะทุกคนจะให้เบนทำยังไงอะ เอาล่ะเราก็รอ จนรอ30นาทีหลังจากที่เราแช่น้องไว้แช่เคสไว้นะทุกคนนี่ <laughs> ก็จะแช่ไว้เลย แล้วก็จะรอ30นาทีไปรอต่อไปคนตอนนี้ก็ครบ เวลา30นาทีพอดีเราก็จะมาตักออกกันเลยทุกคนเป็นก็จะตักออกมาเวลา นี่ทุกคนคือมันม่วงเลยอ่ะ เราก็จะตักมา ใส่นี้ ทุกคนนี่เราก็จะ ตากไว้ตรงนี้เพราะว่ามันไม่มีแดดเราก็จะตากให้พัดลมที่ห้องมันเป่านะทุกคนก็ เป็นเวลา3ชั่วโมงแล้วก็รอรอแล้วก็รอ รอ รอ <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นครบเวลา3ชั่วโมงไปเรียบร้อยแล้วคือจะบอกว่ารอแบบจนแห้งเลยทุกคน นี่ทุกคนพร้อมดูกันยังแต่แดแดนั่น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 นี่เห็นไหม เป็นไปตากมาให้มันแห้ง นี่ มันก็จะเป็นสีม่วงๆเห็นไหม เนี่ย ก็จะบอกว่าสำเร็จนะทุกคนไปลองทำตามดู จะบอกว่าได้มาก สวยมาก โอเค เบสมีโทรศัพท์อันเดียวอ่ะก็เลยไม่มีโทรศัพท์ อยากจะใส่โทรศัพท์อยู่แต่มันมีโทรศัพท์อันเดียวเพราะว่าอีกอันนึงต้องเอาถ่าย นี่ไม่ติดมือด้วยเห็นไหม นี่ไม่ติดมือติดเสื้อไหม เฮ้ยมันติดบอกไม่ติดนะทุกคนเอาละทุกคนถ้าใครอยาก ทำตามก็สามารถทำตามได้ก็ก่อน <laughs> จะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามเบนด้วยนะทุกคน อ่ะบ๊ายบายไปหาทำตามได้นะทุกคนก็จะบอกว่า สวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รอดรอดรอด